ในทูเมืองแห่งสุข ตอน ยกระดับมาตรการป้องกันโควิด-19 สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ของจังหวัดภูเก็ต ในช่วงที่ผ่านมา นับวันจะมียอดผู้ติดเชื้อสูงกว่า 100 คนต่อวัน เนื่องจากการตรวจคัดกรองเชิงรุก ทำให้พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เป็นจำนวนมาก ซึ่งเทศบาลเมืองกะทู้จะต้องวางแผนรับมือเพื่อป้องกันและแก้ไขการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยตระหนักถึงความปลอดภัยของพี่น้องชาวกะทู้เป็นสำคัญ โดยได้วางแผนการทำงานพร้อมยกระดับมาตรการควบคุมป้องกัน และช่วยเหลือชาวกะทู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง
ทางเทศบาลก็ได้ดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยเกิดการผ่อนคลายหรือว่าได้รับการแก้ไขปัญหา แต่ว่าถ้าให้เทศบาลทำอย่างเดียวนี่คงเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากว่าเทศบาลมีทรัพยากรจำกัด คนเราก็มีไม่กี่คน แล้วก็ขณะเดียวกันก็งบประมาณก็พอจะมีบ้างนะ แต่ว่าก็อาจจะไม่เคยเยอะมากนัก เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ได้อย่างดีก็คือการสร้างเครือข่าย ใกล้ที่สุดของเราก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยของกะทู้เอง หน่วยงานที่2ก็เป็นของอำเภอคือสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ หน่วยงานที่3ซึ่งจำเป็นมากๆก็คือ ของโรงพยาบาลป่าตองและโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต เราต้องทำงานอย่างใกล้ชิด โชคดีที่เรามี เครื่องมือสำหรับการตรวจเชิงรุกได้คือ ATK หรือ Antibody Test Kit นะครับ เราก็ได้กระจายไปตามจุดต่างๆนะครับ ตามจุดต่างๆ จุดประมาณตั้งแต่ 500 ถึง 1,000 คนเนี่ย เพราะฉะนั้นจะสังเกตช่วงนี้เราก็เจอ ผู้ติดเชื้อค่อนข้างจะเยอะ ติดเชื้อมีอาการก็ส่งเข้า โรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาไป อีกกลุ่มหนึ่งคือผู้สัมผัสใกล้ชิด ส่วนใหญ่จะแบ่งเป็น 3 โซนของในแคมป์หรือในชุมชน ถ้าสมมติว่าคนผู้ป่วยหรือคนที่สงสัยอยากจะไปหาเนี่ย ทางเทศบาลก็ได้ปรับปรุงรถยนต์ เพื่อที่จะขนส่ง บุคคลเหล่านี้ จริงๆเราก็ไม่ได้ซื้อรถอะไรที่พิเศษขึ้นมา แต่เราใช้รถ ที่เรามีอยู่แล้ว รถกระบะที่เรามีอยู่แล้วก็ทำหลังคาให้มัน ดูดีขึ้นหน่อย แล้วก็ไม่อันตราย แล้วก็ไม่ติดเชื้อ เพราะสามารถจะขนส่งผู้ป่วยได้ อันที่สองที่เราจะทำคือส่งเจ้าที่ไปอยู่ตาม โรงแรมที่เป็น hospital ก็ตามเป็น LQ ก็ตามเนี่ย ทุกคนต้องมีความรู้เท่าเทียมกัน ก็คือก่อนจะไปต้องมีการฝึกอบรม ว่าจะป้องกันตัวเองยังไง จะช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไงที่ตัวเองต้องปลอดภัยด้วย อีกเรื่องหนึ่งที่เราค่อนข้างจะให้ความสำคัญมากๆก็คือเรื่อง ขยะติดเชื้อ ขยะติดเชื้อนี่จะมีทั้งในโรงพยาบาลก็ตามนะครับ ทั้งในรพสตทั้งใน HI ก็คือผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้าน ที่ LQ คือผู้ป่วยที่อยู่ในแคมป์ในอะไรต่างๆพวกนั้น หรือใน Hospital พวกนี้เราก็จะไป ให้บริการหรือโรงพยาบาลสนามเราบริการเก็บขยะติดเชื้อ เพื่อส่ง ที่การบำบัดที่ถูกวิธี หน้ากากอนามัยที่ผมใส่เนี่ยพอใส่เสร็จแล้วหน้ากากอนามัยนี้ก็ถือว่าเป็นขยะติดเชื้อ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทิ้งมันต้องมีมาตรการ อาจจะทิ้งในถังแดง ถึงของเราก็พยายามกระจายถังแดง อีกอันหนึ่งก็ที่ก็คล้ายๆกันก็คือ antigen test kit เนี่ยนะพอวัดเสร็จจะบวกหรือลบ เราก็ถือว่าตรงนั้นเป็นขยะติดเชื้อเรียบร้อยแล้ว กระทู้เนี่ยเราขอความร่วมมือไปที่เทศบาลตำบลป่าตอง ให้เทศบาลเมืองป่าตองให้ช่วยเก็บของเราด้วย แล้วก็ส่ง เข้าเตาเผาขยะที่เทศบาลนคร ในการที่บำบัดตรงนั้นให้ถูกวิธีนะครับ ค่าใช้จ่ายเราเป็นผู้ออกให้ ปริมาณขยะนี่มากขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้รับความกรุณาจากท่านนายก กรุณาได้หารถ เพิ่มเติมโดยพยายามจะหาเงินที่มีจำกัดเนี่ย ไปซื้อรถถึงท่านนายกก็ได้เสนอต่อสภาเพื่อขออนุมัติ วันนี้ทางสภาก็ได้รับความกรุณาจากสภาให้จ่ายขาดเงินสะสม เพื่อซื้อรถ ไอ้ขยะติดเชื้อนี้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่ทางเทศบาลได้ให้ความร่วมมือ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เรา มากอย่างนี้ตรงนี้คือกระจาย ATK ให้แก่ ชุมชนให้แก่คนต่างๆ ซึ่งเราได้รับจากกระทรวงสาธารณสุขบ้างจากหน่วยงานอื่นๆที่เรามาช่วยเหลือ เราตั้งงบประมาณเองบ้างซื้อเพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชนถ้ามีความจำเป็นนะครับที่จะจ่าย แต่ว่าคนที่จะจ่ายเช่นของรัฐบาลนี่อาจจะต้องมีกระบวนการหน่อยว่ามีอาการอะไรทำไมต้องทำอะไรพวกนี้ เพราะว่าการตรวจพวกนี้ แล้วก็ประกอบกับทางจังหวัดภูเก็ตเรามีมาตรการอยู่เนอะใครจะเข้ามาภูเก็ตเนี่ยต้องได้รับการฉีดวัคซีนที่ครบถ้วน อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องมีใบรับรองว่าตัวเองไม่ติดเชื้อ ไม่ติดเชื้อก็ตรวจ ATK ใช้ 7 วัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกระจายพวกนี้ให้ช่วยเหลือประชาชนตามสมควรนะครับ จริงๆคนจะมีอีกอันก็คือต้องมีแอปพลิเคชัน ไทยชนะเราชนะอะไรต่างๆพวกนั้นต้องมีแอปพลิเคชันอยู่ในมือถือถ้าใครมีพวกสมาร์ทโฟนต่างๆพวกนั้นถือว่าโชคดีนิดนึงสำหรับคนกระทู้หรือถ้าเห็นคนกระทู้เดินมา4คน5คนเนี่ยนะ4คนได้รับวัคซีนไปละแค่1ใน5เนี่ยคือ 80% นี่ก็ถือว่าไม่ใช่น้อยแล้วนะครับของกระทู้ของเราจะเป็นทั้งนั้น แล้วคนที่ยังฉีดไม่ได้ที่ผมเรียนให้ทราบคือเด็กอายุ ตั้งแต่15 18 ปีลงมาตรงนี้ก็เริ่มให้ฉีดได้สัก15 ปี แต่ว่าต้องเป็นติดโรคด้วยเท่านั้นเองและอีกส่วนหนึ่งคือหญิงตั้งครรภ์นะหญิงตั้งครรภ์ที่3 เดือนแรกเนี่ยยังไม่ปลอดภัย เราก็มักจะไม่ให้ฉีด แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ มีปัญหามากที่กระทู้ได้ช่วยเยอะพอสมควรก็คือผู้ป่วยติดเตียงเขาไม่รู้จะมายังไง เทศบาลก็บุกไปถึงบ้านฮะ ไปช่วยไปฉีดให้ที่บ้าน ก็ได้ครอบคลุมไปเยอะทีเดียวครับ พวกที่กลุ่มที่เราเรียก608คือ60 อัพ แล้วก็มีโรคประจำตัว7โรค แล้วก็หญิงตั้งครรภ์เราก็ได้เข้าไปดูแล เรียกว่าตอนนี้แทบจะ เกลียวกล่าวได้ว่าหมดเลยก็ว่าได้นะครับเราให้ความมั่นใจว่าการฉีดวัคซีนนี่ปลอดภัยดีแน่ครับ
เทศบาลเมืองกะทู้รณรงค์ให้พี่น้องชาวกะทู้ตระหนักถึงการดูแลตัวเองและมีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยทำตามมาตรการ D-M-H-T-T-A เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าใช้บริการ ตรวจหาเชื้อโควิด และใช้แอปพลิเคชันไทยชนะและหมอชนะอย่างเคร่งครัด ชาวกะทู้ไม่ประมาทการ์ดไม่ตก ห่างไกลจากโควิด-19